วันนี้ผมจะมารีวิวตัวละครคลาส SR ที่เพิ่งเข้ามาล่าสุดนะครับ อยู่ในรูปแบบ Level Support ก็เป็นตัวละครอย่างนักมายากลนะครับ วิธีรับตัวนี้ก็แค่เปิดแท่งเรืองแสงนะครับ ราคา 300-800 บาท แล้วก็เล่นให้ถึงเลเวล 80 ก็จะได้ตัวนี้นะครับ จะไม่มีอยู่ในแท่งทั่วไปนะ แต่ถ้าใครคิดจะเติม Level Support เพื่อจะเอาตัวนี้มาเล่นโดยเฉพาะนะครับ แนะนำว่าไม่จำเป็น เพราะตัวเนี้ยไม่ค่อยเก่งนะครับ เอามาก็แค่เอามาอัพตู้ figure เฉยๆนะครับ แต่ว่าเอามาเล่นจริงอ่ะผมว่า เอาตัวอื่นไปเล่นยังดีกว่านะครับ รวมถึงตัวละครคลาส SR ในอนาคตที่จะมาในรูปแบบ Level Support ด้วยนะครับ ก็ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ แต่จะมีอยู่ 2 ตัวที่ผมเคยแนะนำไปก็คือตัวอย่างลินลินแล้วก็ลุงหนวด ไอตัวเนี้ยผมจำชื่อไม่ได้นะครับ ผมก็เลยเรียกว่าลุงหนวด ส่วนไอ Level Support เนี่ยยังไงก็คุ้มอยู่แล้วนะครับ เติมไปเลย มีทั้งชิ้นส่วน SSR นะครับ ตานำหน้าชื่อตั๋วม่วงนะครับ แล้วก็ ไอเทมเฉพาะ 3 ดาวของตัวละคร SR นะครับ หรือว่าจะเป็น ตั๋วแดงนะครับ แล้วก็ชิ้นส่วนอื่นอีกมากมายนะครับ อันเนี้ยยังไงก็คุ้มนะครับ ส่วนตัวละครคลาส SR ผมมองว่ามันเป็นตัวแถมเฉยๆนะครับ ก็จะเติมก็ได้ไม่เติมไม่ได้นะครับ เพราะในที่สุดเนี่ยตัวละคร SR พวกเนี้ยมันก็จะมาในรูปแบบตั๋วแดงกับตั๋วเหลืองอยู่ดีนะครับ เหมือนบาคุซันที่เป็นตัวละคร level support รอบที่แล้วเลย ก็มาในรูปแบบตั๋วแดงตั๋วเหลืองเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือจะได้เล่นช้ากว่าแค่นั้นเองนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้เติมนะครับ เพราะว่ายังไงเราก็เปิดตั๋วเหลืองกับตั๋วแดงกันเป็นประจำอยู่แล้วใช่ไหมยังไงทุกคนก็มีโอกาสที่จะได้ตัวละครคลาส SR ใหม่ๆกันทุกคนอยู่แล้วแหละครับเดี๋ยวผมจะพาไปดู skill ของตัวละครคลาส SR อย่างนักมายากลนะครับ ว่าทำไมผมถึงบอกว่าตัวเนี้ยไม่ค่อยเก่งนะครับ มาดูกันที่ skill แรกนะครับ จะเป็นการโจมตีใส่เป้าหมายรายเดี่ยวด้วย damage 100% ไม่ได้มีสถานะอะไรเพิ่มเติมนะครับ จะเหมือนกับตัว SR ส่วนมากทั่วๆไปเลย ส่วน skill ulti นะครับ จะเป็นการโจมตีใส่ศัตรูในแนวนอนด้วย damage 120% นะครับ แล้วก็มีโอกาส 100% ทำให้เป้าหมายที่ติด critical เนี่ยติดเผาไหม้2รอบด้วย damage ต่อเนื่อง 50% นะครับ ซึ่งตัวเนี้ยจะมีโอกาสติด critical ค่อนข้างต่ำนะครับ เพราะว่ามันโจมตีใส่ศัตรูแค่ 2 ครั้งนะครับ ulti ของมันเนี่ย มันจะไม่สามารถเอาไป combo กับแม็กสายฟ้าได้นะครับ เพราะว่ามันไม่สามารถกำหนดได้ว่ามันจะตีตัวไหนให้ติด critical และตัวไหนจะติดเผาไหม้นะครับ สมมุติเอาแม็กสายฟ้าไปยืนแถวเดียวกัน และนักมายากลเนี่ย ตีติด critical ตัวบนกับตัวล่างนะครับ โดยที่ตัวกลางไม่ติดเผาไหม้แม็กสายฟ้ามันก็ไม่สามารถ ulti ใส่ตัวติดเผาไหม้ได้นะครับ ซึ่งจะต่างกับราชาใต้ดิน ราชาใต้ดินเนี่ยมันจะล็อกเป้าหมายหลักอยู่แล้วนะครับ ว่าเป้าหมายหลักเนี่ยจะต้องติดเผาไหม้ ส่วนตัวซ้ายขวาเนี่ยจะมีโอกาส 50% ราชาใต้ดินตีใส่ศัตรูนะครับ ติดเผาไหม้แม็กสายฟ้าก็จะ ulti ใส่ตัวที่ติดเผาไหม้นะครับ มันเป็น combo ต่อเนื่องกัน แต่ว่าไอ้นักมายากลเนี่ยมันไม่สามารถกำหนดได้นะครับว่าตัวไหนจะต้องติดเผาไหม้นะครับ มันก็เลยจะ combo กับแม็กสายฟ้าไม่ได้นะครับ นี่ก็คือข้อเสียของมัน แต่นักมายากลเนี่ยถือว่าเป็นตัวแทนตัวใหม่ของราชาใต้ดินเลยนะครับ เพราะปกติเนี่ย ตัวที่จะเอามาแทนตัวนี้ก็จะเป็นตัวอย่างบูไฟนะครับตัวนี้เลย แต่ว่ามันก็เป็นสายเทคนิคไม่ใช่สายอุปกรณ์นะครับ ส่วนตัวที่ 2 ก็จะเป็น e i r o n นะครับ ซึ่งจะโจมตีในแนวนอนเหมือนกัน แล้วก็เป็นสายอุปกรณ์เหมือนกันนะครับ ซึ่ง e i r o n เนี่ยมันจะไม่มีสถานะเผาไหม้เหมือนกับบูไฟแล้วก็นักมายากลนะครับ แต่นักมายากลเนี่ยมันจะมีครบทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสถานะเผาไหม้โจมตีแบบแนวนอน หรือว่าเป็นสายอุปกรณ์นะครับ เรียกได้ว่าเป็นราชาใต้ดินในโหมด SR กันเลยก็ว่าได้นะครับ แล้วก็นักมายากลเนี่ยมันจะอยู่ฝั่งฮีโร่ ส่วนราชาใต้ดินเนี่ยก็จะอยู่ฝั่งปีศาจนะครับ ก็สามารถเอามาใช้ตอนที่ เล่นฝั่งฮีโร่ได้นะครับ กับทีมสถานะ ส่วนราชาใต้ดินนะครับ มันเป็นตัวแจกฟรีที่เก่งกว่าตัวนักมายากลอยู่แล้วนะครับ ถ้าเอามาจัดทีมแบบผสมกันอย่างเอาไปลง PVP อะไรเงี้ย ราชาใต้ดินก็ต้องเหนือกว่าอยู่แล้วนะครับ มันก็น่าเล่นกว่าไอ้นักมายากลมันก็เลยเป็นตัวที่ไม่น่าสนใจนะครับ แล้ว passive มันเนี่ยก็แค่ลด damage bonus นะครับ ไม่ค่อยได้มีประโยชน์อะไรเลย ถ้าไปเจอกับทีมที่ไม่ใช้ damage bonus อย่างเงี้ยนะครับ มันก็ เป็น passive ที่ใช้ทิ้งๆขว้างๆนะครับ มันก็เลยจะดูเป็น passive ที่ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะครับ ส่วนเรื่อง combo ทีมของนักมายากลเนี่ย มันก็สามารถไป combo ได้ทุกทีมนะครับ เวลาที่เจอกับคิง combo ราชาน่านฟ้านะครับ หรือว่าบอลทอง combo ราชาน่านฟ้าเนี่ย มันจะช่วยลด damage ให้กับเพื่อนแล้วก็ตัวเองได้นะครับ ในตอนนั้น แต่ว่ามันก็ลดได้ไม่เยอะนะครับ ซึ่งเอาตัวอื่นที่มันมีประโยชน์อย่างอื่นมาดีกว่านะครับ มีประโยชน์มากกว่านี้มากกว่าแค่ลด damage bonus เนี่ย มันจะดีกว่านะครับ แล้วก็มีอีก2 combo นะครับ ก็คือ combo ของทีมสถานะ แล้วก็ combo ทีมแนวนอนนะครับ ก็คือโจมตีเจาะแถวหน้า ตัวที่ combo กับมันได้ดีที่สุดนะครับ ก็จะเป็นตัวอย่างวัคซีนแมนที่มี skill โจมตี ulti นะครับ เป็นแนวนอนเหมือนกัน แล้วก็มี passive นะครับ ที่สามารถสร้าง damage เพิ่มจาก damage ต่อเนื่องได้นะครับ ใส่ศัตรูทั้งทีม ก็เป็นตัวที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ในทีมสถานะ ส่วนอีกตัวหนึ่งที่เหมาะกับนักมายากลที่สุดนะครับ ก็จะเป็นตัวอย่างจักรพรรดิเด็ก ถ้านึกถึงทีมเจาะแถวหน้านะครับ ยังไงก็ต้องนึกถึงจักรพรรดิเด็ก ตัวนี้ก็โจมตีในแนวนอนเหมือนกัน แล้วก็มีคอนะครับ ที่ทำให้การโจมตีในแนวนอนเนี่ยมัน combo กันได้นะครับ ตอนนี้เราก็จะขาดตัวอย่างสายต่อสู้นะครับ หรือว่าตัวแทงนั่นเองส่วน3ตัวเนี้ยเอาไว้ด้านหลังเลยนะครับ จะหาตัวแทงเข้ามาในทีมนะครับ ก็จะเป็นตัวอย่าง Tank Top Master กับ Gorilla Cyborg นะครับผมก็ตัวแทงเข้ามา 2 ตัว ส่วนอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นสายต่อสู้เหมือนกันนะครับ เพื่อเอามา combo กับ Gorilla Cyborg เป็นตัวอย่าง Snake นะครับ Gorilla Cyborg มันก็มี passive นะครับ เวลาที่ในทีมเรามีสายต่อสู้เยอะๆนะครับ Gorilla Cyborg มันก็จะถึกขึ้นนั่นเอง สูงสุดนะครับ มันจะเพิ่มความถึกได้ 3 ชั้นนะครับ ก็คือสายต่อสู้ 3 ตัว ส่วน Snake เนี่ย เวลาที่โล่ทนทานของฝั่งเราหายไปนะครับ มันก็จะทำการไล่ตี ซึ่ง Tank Top Master Gorilla หรือว่า Snake เนี่ย ก็ต่างมีสถานะทนทานทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวจะเอา Snake ไปไว้ด้านหลังนะครับ แล้วก็เอาวัคซีนขึ้นมาแทน เพราะว่าวัคซีนเนี่ยมันค่อนข้างจะถึกนะครับ วิธีเรียงความเร็วก็จะเปิดด้วยจักรพรรดิเด็กนะครับ แล้วก็นักมายากลตามด้วยกอริลลาไซบอร์กนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะไปเพิ่มความเร็วให้กับนักมายากลกันครับ ความเร็วของนักมายากลตอนนี้จริงๆมันก็เร็วแล้วนะครับ แต่ว่าไอ้ Tank Top Master เนี่ยมัน เร็วเกินไปนะครับ เพราะว่ามันใส่เซตนักบวชนั่นเองครับ ผมจะขอเอา Tank Top Master ออกนะครับ เหตุผลก็เพราะว่า นอกจากว่ามันเร็วเกินไปแล้วนะครับ มันยังพลังลบมันเนี่ยค่อนข้างจะสูงเกินไปนะครับทำให้ทีมเนี่ยไม่สมดุลไอ้นักมายากลผมเนี่ยไม่ได้ปั้นนะครับ อย่างที่ผมบอกไปว่ามันไม่เก่งนะครับผมก็เลยไม่เปลือง การ์ดปั้นมันดีกว่านะครับ ผมจะเปลี่ยนเป็นตัวอย่างHammerhead นะครับที่มีโล่ทนทานเหมือนกัน ก็เอามาเป็นแท้งแทน Tank Top Master เลยแล้วกันนะครับ ตัวนี้เลย ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ตอนนี้ก็ความเร็วเรียงเกือบถูกต้องแล้วนะครับ เหลือกอริลลาไซบอร์กที่ยังเรียงผิดอยู่นะครับ เราไปใส่ความเร็วให้กับกอริลลาไซบอร์กกันดีกว่านะครับ ใส่ไปเลยนะครับ ความเร็ว สีม่วงนะครับ ใส่ไปให้หมด น่าจะเร็วอันดับ 3 แล้วนะครับ โอเค ตอนนี้คือใช้ได้แล้วนะครับแล้วก็ Snake เป็นโจมตี โอเค ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ Hammerhead ใส่อะไรไปก็ได้นะครับ ใส่ไปให้หมด ก็ไม่ได้สำคัญอะไรนะครับ ใส่มาเป็นตัวแท้งเฉยๆนะ เน้น HP ก็ดีนะครับส่วนอุปกรณ์ของนักมายากลนะครับ ที่ผมจะแนะนำนะครับ เซตอุปกรณ์ก็คืออัศวินกับนักดาบนะครับ เพราะว่านักมายากลเนี่ยมี skill โจมตีแบบแนวนอนนะครับ ส่วนเซตอื่นเนี่ยก็จะสามารถใส่ได้เหมือนกัน เพราะว่านักมายากลมันก็ไม่ค่อยมี skill อะไรโดดเด่นมากมายนะครับ นอกจากการโจมตีเป็นแนวนอน รอบนี้ผมก็จะใส่เป็นเซตนักดาบนะครับ เพื่อเพิ่ม damage นะครับ ให้มันแรงขึ้นนั่นเอง เน้นความเร็วก่อนนะครับ อย่างแรกเลย ป้องกัน2อันนะครับ ดูนะครับ มีแต่ป้องกันทั้งนั้นเลยของผม ใส่ความเร็วเข้าไปนะครับ โอเคครับ ความเร็วก็อยู่อันดับ2แล้วนะครับ ก็ความเร็วถูกต้องแล้วนะครับจักรพรรดิเด็กนักมายากลวัคซีนแมนแล้วก็กอริลลาไซบอร์กนะ ตอนนี้พลังลบผมก็อยู่ที่1,400,000นะครับ เดี๋ยวจะลองไปหาเพื่อนที่พลังพอๆกันนะครับ แล้วก็เพื่อนที่มีบอลทองด้วยนะ จะได้ลอง passive ของนักมายากลไปเลยนะครับ ว่ามันจะใช้ยังไงนะครับ ในแนวไหนแล้วก็ ดีหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับคนนี้พลังลบอยู่ที่ 1,400,000นะครับ แล้วก็ใช้บอลทองเป็นหลักด้วยนะครับ จัดไปครับ เรามาลองดูกันว่ามันจะมีผลยังไงนะครับสำหรับ passive ของนักมายากล เปิดด้วยจักรพรรดิเด็กนะครับ ติดบทขยี้3ตัวเลยครับ และก็ตามด้วยนักมายากลครับ จากปกติก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ แต่พอมีบทขยี้เนี่ยมันก็เลยช่วยให้แรงขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็โดนจักรพรรดิเด็กเขาสวนกลับมานะครับ ติดบทขยี้3ตัวเหมือนกันเอาแล้วครับ โอ้โห แล้วเจอบอลทองซ้ำเข้าไปอีกนะครับเนี่ยครับผมจะหยุดภาพให้ดูนะครับ สรุปว่ามันจะลด damage ให้กับเพื่อนในแถวแนวนอนนะครับ ก็คือแถวหลังเนี่ยโดน damage แค่ 27,000 แต่แถวหน้าเนี่ยจะโดน damage โบนัสนะครับอยู่ที่ 32,000นะครับ แถวหลังก็จะโดน damage น้อยกว่านะครับ มันก็จะลดประมาณนี้ ซึ่งเอาจริงๆแล้วมันก็ลดไม่เยอะมากนะครับ มันไม่ได้สำคัญอะไรมากขนาดนั้นเลยนะครับ ที่จะเอา passive ตรงเนี้ย ในการมา combo กับทีมอื่นๆนะครับ เพื่อลด damage ลงไป ก็โดนทัตสึบากิไปทีนะครับ ทีมผมก็ดูแล้วท่าจะแย่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกไปนะครับ ทีมผมเนี่ยไม่ได้ปั้นมานะครับ damage มันก็เลยไม่แรงพอที่จะโจมตีศัตรูได้นะครับ ก็เห็นได้ว่าผมจะโจมตีฝั่งนู้นไม่ค่อยเข้านะครับ แต่พวกจักรพรรดิเด็กกับวัคซีนแมนเนี่ยจะโจมตีเข้านะครับ ดูครับ damage ของนักมายากลเนี่ยอยู่แค่ 50,000 เองนะครับ แต่พวกเนี้ยก็อยู่ที่แสนขึ้นเลยนะครับ ก็คือจะเบากว่าฝั่งนู้นเนี่ยประมาณ 3 เท่านะครับ ตัวที่ผมไม่ได้ปั้นก็จะมีนักมายากลนะครับสเน็กแล้วก็ตัวหน้าอย่างแฮมเบอร์เฮดนะครับสรุปก็แพ้ไปนะครับ สรุปก็คือแค่เอามาอัพดาวตู้ figure ก็พอแล้วนะครับ เพราะว่าตัวมันเนี่ยไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ แล้วก็มีตัวที่เก่งกว่ามันหลายตัวเลยนะครับ ที่สามารถเอามาใช้แทนมันได้